สวัสดีค่ะ นี่เป็นภาพบรรยากาศของจังหวัดภูเก็ตนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ที่หาดในหานค่ะ ซึ่งหาดนี้ก็เป็นหาดที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหาดที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งนะคะ ในภูเก็ตค่ะ และเมื่อหลายๆปีที่ผ่านมานะคะ เคยติดอันดับหาดที่สวยที่สุดในโลกด้วยนะคะ และที่เห็นนะคะ ด้านซ้ายเมื่อมองออกไปนะคะ ตรงนั้นจะเป็นจุดชมวิวกังหันลม แล้วก็ยาวออกไปจะเป็นแหลมพรหมเทพค่ะ เดี๋ยวเราจะตามไปดูวิวที่แหลมพรหมเทพกันค่ะ และตอนนี้เราก็ขึ้นมาด้านบนแล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถเดินลงไปยังแหลมพรหมเทพได้ค่ะ หรือว่าเราจะนั่งชมวิวพระอาทิตย์ตกดินตรงนี้ได้เลยค่ะ ก็ในวิดีโอนะคะ วันที่เรามาเป็นช่วงเดือนเมษายนช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ คนก็จะเยอะหน่อยค่ะ ถ้าหากว่าไม่อยากเจอคนเยอะๆนะคะ ให้มาช่วงที่ไม่ใช่ช่วงเทศกาล แล้วก็เลือกอากาศดีๆนะคะ แล้วก็สามารถเดินทางมาก่อนเวลานะคะ ก่อนเวลาพระอาทิตย์ตกดินอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงค่ะ จะได้มีพื้นที่สำหรับตัวเองค่ะ
I get get your picture.
ก็ตรงนี้นะคะเป็นทางเดินลงไปยังแหลมพรหมเทพนะคะ เราก็จะเดินลงไป ก็ใช้เวลาเดินประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ ก็จะเป็นเนินเล็กๆค่ะ แต่ต้องใช้ความระมัดระวังหน่อยนะคะ ถ้าหากว่าใครมาแล้วอยากจะมาเดินนะคะ ให้เตรียมรองเท้าดีๆ รองเท้าที่เหมาะกับการเดินนะคะ เดินขึ้นเนินลงเนินค่ะ สำหรับเราเราว่าเดินลงมาข้างล่างแล้วจุดชมวิวสวยกว่าด้านบนค่ะ แต่ว่าถ้าหากอยู่ด้านบนนะคะ ไม่มีคนเยอะนะคะ เราถ่ายรูปลงมา จุดที่เป็นแหลมพรหมเทพยื่นออกไปในทะเลนะคะ ก็สวยอีกแบบหนึ่งค่ะ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงเดือนสงกรานต์ช่วงหน้าแล้งต้นไม้ก็จะแห้งๆนะคะ ถ้าหากว่าเรามาช่วงที่ฝนตกนะคะ ต้นไม้ก็จะเป็นสีเขียวๆ แต่ก็อาจจะรกนิดนึงค่ะ แล้วแต่นะคะว่าใครชอบแบบไหนก็เลือกมาช่วงนั้นค่ะแต่ส่วนมากถ้ามาเที่ยวภูเก็ตนะคะ มาช่วงหน้าฝนจะไม่ค่อย work นะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้เลี่ยงหน้าฝนของภูเก็ตไปค่ะ
Let's keep going. We don't want to be here.
ตรงจุดชมวิวบริเวณนี้นะคะ ก็จะมีลมแรงเป็นพิเศษนะคะ เราสามารถที่จะเตรียมหมวกเตรียมแว่นกันลมมาได้ค่ะ ซึ่งช่วงที่พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินนะคะ ก็อาจจะแดดร้อนนิดนึงนะคะ ก็เตรียมพกครีมกันแดดหรือว่าทาครีมกันแดดมาก่อนได้ค่ะ บริเวณแหลมพรหมเทพจะมีจุดที่เป็นหินเป็นเหวเยอะนะคะ มาบริเวณนี้เราต้องระวังเป็นพิเศษนะคะ
いや、まだ見えるよ、まだ見える。
かすかに見える。
Come back tomorrow. So sad. いやいや、待って待って待って、まだこれから。
消えた消えた。
และนี่ก็เป็นวิวนะคะที่เราถ่ายจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนค่ะ ก็จะดูสวยไปอีกแบบนะคะ ช่วงหน้าแล้งสีมันจะตัดกับน้ำทะเลค่ะ และถ้าหากว่าเราถ่ายจากข้างบนลงมาข้างล่างนะคะ ก็จะสวยไปอีกแบบเหมือนกันค่ะ แต่ว่าติดตรงที่ว่าข้างบนนี้คนเยอะนิดหน่อยนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะที่เราเอามาให้ดูนะคะ ก็เป็นวิวของแหลมพรหมเทพภูเก็ตนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ หรือกดติดตามไว้นะคะ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้มาเจอเราอีกในครั้งต่อไปค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะที่ติดตามรับชมจนจบคลิปค่ะ